บูย่าพาสนะครับนะ นี่เลยทุกคนนะบูย่าพาสก็คือเทพสงครามสปาร์ตานะครับโอ้ It is Sparta
This is Sparta!
โดดถีบลงเลย วันนี้นะครับนะผมก็จะมาเล่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะเล่นผมขอเลื่อนก่อนละกันนะครับนะราคาถูกอยู่นะ280นะครับนะ มาแล้ว อ๋อกดแตะเอาลืม โอเคผมไม่กดแชร์นะครับนะมาทุกคนได้รับแล้วนะฮะโอเคเลยรับของ ได้อะไรบ้างโอ้ได้ชุดผู้หญิงนะครับนะแล้วก็อะไรบ้างเนี่ย โอ้มีสเก็ตด้วยทุกคน แล้วขอมาดูก่อนนะครับอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเลือกมาแล้วกันมีครบทุกตัวแล้วจะให้เลือกอะไรอีกวะ ในนี้นะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่มีหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าทุกคนอาจจะ เกมมันอัปเดต ตัวนี้